สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องเฉลิมเพลิน Official ครับตอนนี้เราอยู่ที่ น่าจะเป็นเกาลูนบ่เราอยู่ชั้น สิบหก นะครับ ที่ฮ่องกงตอนเช้าตอนนี้เวลา แปดโมงพอดีครับบ้านเฮาก็สิเจ็ดโมงกว่าๆครับ เราอยู่ที่โรงแรมมาลาด้าอะไรเนี่ย เป็นโรงแรมที่เอ่อเราพักอยู่ที่นี่ทุกคนเลยนะครับ
係早晨。
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> Thailand Thailand เราอยู่อ่าโรงแรมจะเป็นห้องน้อยๆเด้อพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับผม
Good morning
Good morning ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันสิว่าให้ฟังพี่น้อง
เอาอย่าง
โรงแรมนี่ย่างสวนกันก็บ่ได้
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้เราพักอยู่กับพี่ใหญ่นะครับกมลชัยไหปลาแดกนะครับผม
นะไอ้ปฏิเสธค่อยประเดี๋ยวยังอยู่ของน้องของน้อง
อันนี้เตียงนอนครับพี่น้อง แต่ว่า ย่างสวนกันก็บ่ได้ครับ ห้องประมาณ เนี่ยซ้ำนี่แหละซ้ำอันห้องอันอยู่บ้านเฮาเนาะซ้ำ
จำจำจำเตียงข่อยไหม
ซ้ำเหล้าเข้าอยู่บ้าน
จำเตียงอยู่บ้านข่อยเตียงหนึ่ง
บัดนี้อัน ห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำนี่อเหยาะศิลป์คักเด้เนี่ย ห้องน้ำมีแค่นี้นะครับอืมห้องน้ำมีแค่นี้ เราจะอยู่ที่นี่เสาร์จะคืนสองคืนบ่เก้าสิบ
สามมือขึ้นนี่ขึ้นหนึ่ง
โอ้มือมือนี่คืนหนึ่ง
แม่น
นะครับ
สามคืน
เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่าง
ลงไปอ่ะ
เอ้าเขาลงไปมืดสิมืดเหรอเนี่ย
มือขึ้นสิลงไปไว้
โอ้มีกระจกด้วยลืมดู วันนี้เราจะไปอ่าอะไรบ้าง
ดิสนีย์
ฮะเอาคือมาใส่ขายาวล็อกใน
ดิสนีย์ เดี๋ยวขอทาครีมแล้วครับ
นะครับบรรยากาศนะครับ ห้องแคบมาก แต่ว่าก็นอนได้เพราะว่าอยู่นี่นะมันแพงเนาะ
มัน
อ่ะ
มันพื้นดินเขาหน่อยเนาะ
แม่นเขาก็เลยเขาขายเป็นตะละฟุตหนึ่งนี่ประมาณจักหมื่นวะฮะ
บ้านเราขายเป็นไรบ้านเขาขายเป็นฟุตมา
เขาขายเป็นฟุต ฟุตหนึ่งกี่หมื่นสองหมื่นเหรียญน่ะ เนาะเพิ่นว่าสองสองหมื่นถึงสามหมื่นเหรียญฟุตหนึ่งเรามาซื้อไว้จักสองฟุตเถาะ
ไม่ยังเรียน
ก็ เจ้าซื้อไว้สองฟุตก็ซื้อไว้สองฟุตก็สิส่ำผ้านี่แหละพี่น้องสองหมื่นเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่เกือบแสนบ่
ก็คูณสามเท่าไปเลย
เว้ยสิซ้ำเท่าหยัง
เอากัน
มื้อวานนี้แลกสี่จุดเจ็ด
เออก็คูณสี่เท่าไปเลยนะ
อือสองหมื่นเหรียญสองหมื่นถึงสามหมื่นนะ แล้วแต่อัน แล้วแต่ม่องมัน
เห็นแต่ไกด์เพิ่นเว้าเนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี้ อั่น ข้อยว่าข้อยสิลงไปหาซื้อ อั่น รองเท้าผ้าใบมาไว้ใส่ ไกด์เพิ่นว่า อั่น ตอนเพิ่นประกาศบอกเพิ่นก็บอกว่าระวัง ข้ามถนนเขาสิปรับเนาะ ไปฮอดหม้องใดข้อยก็แนมหาตุ๊กตาสีแดงสีเขียวอยู่
เออ เออ
ข้อยย้านข้อยถูกจับ
<laughs> มีบ่บัดนี้
บ่มี
เจ้าข้ามเลย
ข้ามเลยแหล้วบ่มีเนาะ
มันมีเกิบแตะเดะอยู่หั้นนะใส่เกิบแตะไปบ่
อือ บ่ โอ๊ย แม่นบ่ แต่นี่ล่ะอดเอาใส่ผ้าใบตั่ว
อ่ะ เดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างครับพี่น้อง
เพราะว่า ผอ.พีชก็เลยว่ามันไม่ใช่ไฟแดง ถ้าเป็นไฟแดงตรง
อันนี้เก้าโมงแล้วเดะนี่
ก็ไปเดะล่ะ เก้าโมงครึ่งเดะล่ะ
บ่
เขานัด
เออเออ เอาเดี๋ยวลงไป
สิไปนั่งอยู่ไส
ล็อบบี้เราได้ยินเสียง ว้าว เฮ้ย ใคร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 
ลำแพน
อุ้ย ไม่เห็น ลำแพน
นั่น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 
ลำแพนไปไปไป พร้อมยัง
เสร็จแล้วโอ้ยท่าน
ไปเรา ลงไปข้างล่าง
ไปยี่สิบก่อน
เอา เกือบเลย
เกือบบ่ได้
บอคือ
เขาบ่ได้ไป เขากินนี่กันหกศูนย์สอง
สุดท้ายเลย
หอมมาก
อันนี้คือห้องกะหรี่โอ้ย
หอมมาก
มีทุกอย่างมีของผงชูรส
ขอบคุณครับ อุ้ยเห็นด้วยเหรอ
เห็นสิ อายิโนะโมะโตะ ปอมแปมถ้าได้กินก่อนหมู่
นี่อันนี้เป็น มีไอ้นี่ด้วยนะ
เป็นไงเมื่อคืนนี้ไปอ่ะ
ไปไหน ไปเดินเล่นเฉย
เออเหรอ อะไรอ่ะ หมักทาดหมักข้อ
ๆประคอ
อืม เอา
มาม่าพ่อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจะลงไปแล้ว
ยัง
ลงลงไปรอข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับรอที่ล็อบบี้
โอเคโอเค ชั้นหนึ่ง ครับพี่น้องครับบรรยากาศ อยู่หน้าโรงแรมครับ ว้าว สวยงามมากครับ เราอยู่ที่โรงแรมนี้นะครับ Ramada ฮ่องกงแกรนด์ Ramada ฮ่องกงแกรนด์ ผู้ใดสิมาหาก็มาเด้อพี่น้อง Ramada ฮ่องกงแกรนด์ครับ โอ้ ตึกราบ้านช่องสูงมาก ไม่ได้ มีหยังทางพู้น มีอะไรทางโน้น ทางพู้นมีหยังแหน่
ย่างไปแล้วเป็นทางตันแล้วพอนั่งล้อรถเมล์เลย
โอ้ โอ
ว่าจะไปหาย่างเล่นมาเล่นเนี่ย
้ โอ้ ๆ ๆ ๆ
ว่าถ้าข้ามทางม้าลายไปอะได้อะค่ะเป็นตึกเต็มเลย
บ่กล้าข้าม ฮะ
เป็นตึกเต็มยาวแถวไปเลย
บ่ บ่กล้าข้ามไปแล้ว
แต่พวกนางว่ามัน
เนาะพอกะเทินเดะเราก็ไปล่ะ
ไกลก็เลยบ่ข้าม จ้ะ ก็เลยบ่ข้ามไป
ทางนี้ก็สิมีหยังทางนี้ คือกันบ่ บ้านเขามีแต่ตึกแหม เนาะ
จ้า แม่น
มีแต่ตึก มีแต่ ที่เรามาขึ้น โอ้ ตึกหลาย
เพราะว่าพื้นที่มันน้อย แล้วมันก็เลยมีแต่ตึก
อืม โอ้ ทางขึ้นแหม แม่
เด็กน้อยมันอยากเข้าเลย
อืม ตุ๊กตา อืม โอ้ เซเว่น โอ้ ข้อยกลับดอก อะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับผม